สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่สามร้อยยี่สิบสองนะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้ผมก็จะนำพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับ เอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมเอามาแบ่งปันกันนะครับผมอ่าก็ก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับผมมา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 ชมกันเลยนะครับ อ่า อ่าองค์นี้นะครับพี่ๆองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่องค์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นพระที่ อ่า เขาจะเรียกยังไงพี่พระหิ่งหิ่งเดิมๆนะพี่นะพระไม่หิ่งหิ่งเดิมๆพระไม่ผ่านการใช้นะครับอันนี้ในมุมมองผมนะครับในมุมมองผมนะครับผมมองว่าพระองค์นี้ยังมีความสวยยังมีความคมชัดลึกนะพี่นะเห็นไหมดูมิติดูความคมนะครับเห็นไหม อ่า ยังคงคมชัดลึกนะพี่นะถ้าหากผ่านการใช้ก็คงผ่านการใช้มาน้อยนะครับพี่พี่ๆสังเกตดูด้านหลังเห็นไหม มีรอยปริเห็นไหมพี่มีรอยปริรอยแยะนะครับเห็นไหม เนี่ย อันนี้เป็นร่องรอยคล้ายๆฟันด้วยนะ อาจะเป็นฟันหนูหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะพี่นะเพราะพระได้มาเดิมๆบ้านๆเลยพี่และดูด้านข้างนะครับเห็นไหม ด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับด้านข้างตัดเรียบร้อยสวยงามพี่เห็นไหม อ่านี่ด้านบนยังมีเห็นเส้นบังคับพิมพ์นะพี่เห็นไหม อ่าเนี่ยด้านข้างฝั่งนี้ก็เห็นไหมถึงตรงนี้นะครับ อ่า นี่ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเลยนะครับพี่นะผมขอเปิดที่เอาแบ่งปันเลยนะพี่เอาไวๆเลยนะเอาไวๆเลยนะครับราคานะครับเอาไวๆเลยเอาไป สามพันห้าร้อย บาทพี่เอาไวๆเลยนะครับ สามพันห้าร้อย บาทอ่าหลังปีใหม่มาเนี่ย ผมพยายามจะ หาองค์ที่ ยังไงพี่ ในราคาที่พี่ เอฟ ซี นะครับสามารถจับต้องได้นะครับเอาไวๆเลยนะครับเอาไวๆเลยนะครับองค์นี้เอา สามพันห้าร้อย บาทพี่เอา สามพันห้าร้อย บาทอ่า มาดูเนื้อหาพี่จะเป็นยังไงนะ มาดูเนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูพี่เดี๋ยวลงกล้องให้ดูดีกว่านะ อ่าองค์นี้แบ่งปันที่ สามพันห้าร้อย บาทนะพี่ แบ่งปันที่ สามพันห้าร้อย บาทเอาไวๆเลยพี่ใครไวใครได้ไปนะพี่นะ อย่าง อี พี เมื่อวานนะครับโอ้โหมีลูกค้าอ่า พี่นะครับที่เป็น เอฟ ซี แล้วก็เป็นลูกค้าด้วยนะแกติดตามตลอดนะพี่ครับอ่า ต้องขอบคุณพี่นะครับที่ติดตามนะครับ ลงไปปุ๊บแป๊บเดียวนะครับพี่เขาก็ชอบถูกใจก็เอาเลยนะครับนี่เห็นไหมพี่ ดูความเก่านะพี่นะเห็นไหมเนื้อย่นย่นนะพี่ เนื้อในย่นๆนะครับพระองค์จริงออก อ่าเนื้อครีมครีมนะพี่นะเนื้อครีมนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับเนื้อครีมแบบนี้เลยพี่เห็นไหม อ่าแบบนี้จะชัดกว่านะพี่นะ มุมมองจะกว้างกว่าเนี่ยเอาลงกล้องมุมมองมันจะแคบนะพี่อ่ะ นี่เห็นไหม ดูดูเนื้อหาพี่ย่นย่นนะครับผิวย่นย่นเห็นไหม นี่ซอกรักแร้นะครับสูงฝั่งนี้จะต่ำนะพี่นะใบหน้ากลมเป็นผลมะตูมแล้วดูซุ้มพี่เห็นไหม ซุ้มเนี่ยใหญ่นะครับนี่ตกขอบฝั่งนี้ พี่เคยสังเกตไหมว่าพระ เขามีความเก่านะครับแล้วเขาอยู่นานหลายปีนะพี่เส้นซุ้มเห็นไหม เส้นซุ้มด้านในเนี่ย เขาจะคอดนะครับเขาจะเซตตัวนะครับนี่เขาจะเป็นร่องเซตตัวเป็นร่องลึกเป็น ร่องลึกเข้าไปเลยนะครับนี่คือการเซตตัวนะครับการเซตตัวของอ่าเนื้อมวลสารนะครับ นี่เห็นไหม ฐานนะครับมี ร่องเท้ามีร่องเส้นนะครับแล้วตรงนี้พี่เห็นไหมเห็นพี่เห็นร่องไหม เนี่ย องค์สวยๆนะครับเขาจะมีนะครับนี่เห็นไหม องค์สวยๆเขาจะมีนะครับตรงร่องขาหรือร่องหน้าแข้งของตรงเท้าหลวงพ่อนะครับอ่าองค์สมเด็จนะครับแต่ตรงนี้องค์นี้ไม่ติดนะครับ ถ้าองค์สวยๆเขาจะติดนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเส้นนะครับ ฐานนะครับนี่เห็นไหมฐานคมขวาน อันนี้ฐานเขียงนะครับฐานหมอนนะครับเห็นไหมพี่ ดูด้านข้างนะครับติดชัดเจนนะครับ เห็นไหมด้านข้างเรียบร้อยชัดเจนนะครับ เห็นไหมพี่ เนื้อต้องบอกว่าเนื้อจัดจ้านอีกหนึ่งองค์นะพี่นะ แล้วดูด้านหลังพี่เห็นไหมโอ้โหเนี่ยพี่เห็นไหมเม็ดมวลสารเห็นไหม เม็ดหินเทานะครับนี่เห็นไหม ดูมวลสารนี่พี่ผมค่อยๆไล่ให้ดูนะ ผมค่อยๆไล่ให้ดูพี่นี่เม็ดแดงเห็นไหม นี่ มวลสารด้านในพี่เห็นไหมเป็นก้อนๆเลยนะพี่มวลสารด้านในเป็นก้อนๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ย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 เป็นก้อนๆเลยพี่เห็นไหมมวลมวลสารด้านใน อ่าองค์นี้นะครับเอาไวๆเลยนะพี่นะ สามพันห้าร้อย บาทพี่รีบเลยพี่ใครชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วถูกใจดูแล้วชอบนะครับ องค์นี้เอา สามพันห้าร้อย บาทพี่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับอ่าเราจะมาแบ่งปันราคาถูกๆกันแบบนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับเราจะมาแบ่งปันราคากันถูกๆแบบนี้เรื่อยๆนะพี่นะอ่า ต่อหน้าต่อได้นิดนึงนะพี่นะเพราะว่าผมเบียดทุนเลยนะครับบอกตรงๆนะครับเปิดราคานี้เบียดทุนเลยนะพี่นะ ต่อได้นิดเดียวนะครับพี่ต้องบอกก่อนว่าต่อได้นิดเดียวจริงๆนะครับองค์นี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ สามพันห้าร้อย บาทจริงๆแล้วผมก็ แหมราคานี้แทบจะไม่อยากให้ต่อเลยนะพี่ราคาเนี้ย สามพันห้าร้อย บาทพี่ดูคุ้มครับกับราคานี้นะพี่นะ อ่าต่อได้นิดเดียวนะพี่นะต่อรองได้นิดนึงนะครับ เห็นไหม เห็นไหมดูความสวยดูเนื้อหาเขานะพี่เห็นไหม อ่าผมค่อยๆไล่ให้ดูนะพี่นะเห็นไหม ค่อยๆไล่ให้ดูนะครับนี่เห็นไหมเนื้อย่นๆนะครับ เนื้อย่นๆมีรอยรูพรุนนะครับนี่เห็นไหม อ่าดูเนื้อย่นๆนะครับเห็นไหมพี่เห็นไหม แล้วเนื้อในในเนี่ยเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะเนี่ยเนื้อในในนะครับ อ่าดูดูด้านข้างนะพี่นะ แล้วดูด้านหลังนะครับนี่แหละนิยามคำว่าหน้าสวยหลังขี้เหร่นะครับนี่พอพลิกหลังมาปุ๊บนี่ อ่าแบบนี้เขาจะบอกเขาจะเรียกว่าหน้าสวยหลังขี้เหร่นะพี่นะตามสไตล์นะครับ เห็นไหมดูมวลสารดู อ่าเม็ดผงนะครับดูรอย หลุดล่อนหลุดกร่อนนะครับรอยยุบรอยแยะนะครับ เห็นไหมพี่อ่าองค์นี้นะครับแบ่งปันที่ สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองพี่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับผมอ่ารีบเลยนะครับถ้าพี่ท่านใดมองมุมกำลังมองหาอยู่นะครับกำลังมองหาอยู่ก็อ่าราคานี้จับต้องได้แน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝาก พี พี เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ